And prepare accordingly before starting the investigation. There have been new reports of a cursed object nearby. This must be the reason that the ghost was summoned here. Take a look.
ทาโร่ ไฟอยู่ข้างล่างของพลอย ไป กระดูก
โอเคมาแล้ว วันนี้เบียร์พลอยจะไม่ตื่นถูกไหม ไม่หมายถึงกลางคืนไม่อยู่นะ
ก็ถ้าอยู่ก็จะอยู่อะลุงถ้าไม่อยู่ก็จะไม่อยู่
โอเค
พลอยอาจจะอยู่แต่เบียร์น่าจะน็อก
เออ อ๋อเบียร์อยู่ไม่เป็นไร
พลอยอาจจะอยู่เบียร์อาจจะน็อก
อ่าฮะ
หมายถึงไพ่ทาโร่เนี่ย
อ๋อ
ใช่หมายถึงไพ่ทาโร่ ผีอยู่โรงรถเหรอ
ฮะ ไม่รู้เบียร์เปิดไฟอยู่ ไปจากห้องล่างเลยครับ
ห้องอื่น14ลงรถ7
ข้างล่าง19
อ่ะขึ้นแล้ว ถ้าเบียร์อยู่กลางคืนแล้วออกกำลังกาย7 day ต่อ
อือฮึ
บริหารสมอง
13 18
โยนของ โยนที่ไหนวะ
10ลงรถไป
ใช่โยนในโรงรถ
เดินตามหลังเข้ามาเหรอพลอย
ไม่ตามพอก็ตามเบียร์
อะเดินตามหลังใครออกมาหลอกผมเมื่อกี้อ้าวไม่เห็นเหรอผมมองหน้าผีอยู่เมื่อกี้
เอาเหรอ
เออออกมาหลอกเป็นตัวเนื้อเลย ฮะผมเห็นคนเดียวเหรอ
พอเห็นมันอ้อมจะอ้อมรถมา
อ๋อ
พลอยเห็นมันเดินเหรอ
ใช่
ผียืนดูผมเมื่อกี้ออกมาหลอกผมเลย ออกมาหลอกผมปะวะมันเดินเหมือนมันไม่ได้หันหน้ามาทางผมเท่าไหร่นะ
พ่อบอกแล้วมันจะอ้อมรถมาแล้วมันหายไปก่อน
อืม
ชนลุงแน่เลยมันก็เลยหายไป
ไม่แต่ถ้าหลอกมันเดินทะลุตัวได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้สิ
เดี๋ยวกรอบรูป
นะโม นะ
อะไรวะนะ
เมื่อกี้ไม่ได้หลอกลุงแน่นอน
ใช่ไม่ได้หลอกผมไม่ได้หันหน้ามาทางผม
ไม่กูก็เบียร์นี่แหละกูพูดเลย ดูจากคติแล้วนะ
ที่เป็นตัวเนื้อตัวอะไรอะลุง
ตัวเนื้อครับ
ตัวอะไรเป็นผีอะไร
ผีลุงถือขวาน
ผีลุงอะ
ไม่น่าใช่บัญชีตัดบัญชีด้วย
เกี่ยวเหรอวะ ขอปิดไฟก่อนนะ Are you here?
ตอบ
โอเคอยู่ใกล้ ไม่ใช่เป็นทีแล้ว
พลอยเดินแล้วพลอยเขาเดินแล้ว
ว่ามัน
ไหนอะ
เนี่ย
บัญชีไม่มี Spirit Box
เดินเข้ามาในห้อง
เบียร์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 สาดใส่นี่สิ เบียร์เดินไปเรื่อยๆมันจะถ่ายรูปยังไง
นี่
เหลืออีกสามรูป
รอเขาเหยียบอีกเขาเหยียบอีกแล้วพลอย เดินเข้าห้องไปอีกอะ
โอเคครบละ
มี ghost orb ป่ะพลอย
พลอยไม่เห็นนะตอนที่ดูที่รถอะไม่เห็นนะ
โอเค
25หนีล่า
เขียน Ghost Writing ครับ
โอ้โห
แก๊งเดิมนี่หว่า
ดิโอเจน
ถ้าโปรโตไกด์ตลกแดกมากเลยกูเห็นมันโยนของครั้งเดียวเอง
ทำผีล่ากัน พอต้องเอาพลอยมาเข้าไปจั่วไพ่ปะ
มีดิโอเจนนะดิ
อยู่ที่ไหนอะ
เออมีเดียวเจนว่ะเอ้ยเดียวเจนพลอยก็จูกได้พลอยจู killer เซียนจะตาย เอ้ยแต่ถ้าเข้าที่แอบนี่น่าจะเหนื่อยเลย ยังไม่ต้องเหนื่อยมั้งปลอดภัยกัน
ที่แอบมันจะอยู่ตรงเนี้ย
หน้าบ้านเลย
มัน ต้องมีคนล่อดิโอเจนถ้าเป็นดิโอเจน
กางเกนไหม น่าเตรียมล่าแล้ว
เราก็จั่วกลางโต๊ะกลม พอยืนในสุด พอเบียร์เปรี้ยวพอก็ไปแอบกล่องแบบนั้นดีป่ะ เออ
วาร์ปมาหลอกตรงนี้เลยเหรอ
มึงเอางั้นเลยเหรอ
เออ
อะไรวะน่ะ
วาร์ ปออกมาหลอกเลย พลอยคิดว่าไง คิดว่าเป็นคนรู้จักพลอยไหมตัวเนี้ย
อืมเหมือนมาก
โอเคงั้นไม่พลอยไม่ต้องเข้าก็ได้งั้นเบียร์จวดเลย
พลอยว่าไง พลอยจั่วตรง
เดี๋ยวสติพลอยเหลืออะไรอ่ะ
60
พอผ่านปะ3 คนนี่ผ่านปะทางนั้นน่ะ
ไอ้ผ่านอะมันผ่านแต่จะเอาเล้าใจไหมแค่นั้นแหละ
เออพลอยเปิดตรงกล่องปะ
ไม่
ไม่แล้วก็ที่พลอยหมายถึงก็คือเราเปิดตรงโต๊ะกลมนี่แหละแล้วถ้าเขาล่าถ้าเราได้เดทใช่ไหม
ก็ถาม
ทุกคนก็รอเปลวแล้วพลอยก็เข้ากล่องแล้วเปลวเสร็จแล้ว
เออ ล่าแล้ว ไม่ทันแล้วล่าแล้ว
รู้แล้วว่ามันเป็นตัวอะไร
ไม่ใช่ดิวเจนแล้วแบบเนี้ยเป็นดิวเจนพุ่งออกมาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
อ้าวแล้วผีไปไหนอ่ะ
ผีงงผีหลงทางไปแล้ว
ผีไปแล้วลุง
อะไรวะน้า
ไม่ใช่เดียวเจน
เอองง กูยืนกันอยู่ทั้งสองคน
อะไรของเขาวะน้า
ลงไปใต้ดิน
กลับมาแล้วปะ อ้าวเลิกล่าแล้ว
เฮ้ยสัตว์เอ้ย
พอจะเล้าใจไหมสรุป
เหลาใจกันหน่อยปะล่ะ
ไม่ใช่เดียวเจนก็น่าจะเล่นได้นะ
พลอยก็ไปนั่งเล่นในกล่องก็ได้ไป เขียนอีกเล่มมันน่ะ
อ้า
หลอกหลอกหลอก
อะไรของมึง
ลุงเบียวว่าสปิริตว่ะ
เออผมคิดว่าสปิริตเหมือนกัน ตัวเนี้ย พอจั่ว เสีย
เฮอร์มิท
กลับห้องมึงไปเลย
เบียร์มาจ่วย
อ๋อเล่นเหมือนเดิม
เราไม่ได้ผัดกันจั่วสามคนเหรอ
อ๋อเล่นเหมือนเดิมใช่ไหมโอเค
เซียนรูเล็ต
มา
ไปจั่วข้างนอกเลยสองคนนั้นอะ
ที่
ไปจั่วข้างนอกเลยสองคนนั้นน่ะ ไปจั่วหน้ากองนู่น
ล่าแล้วล่าแล้วล่าแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว
ลาก่อน
What the
ไม่ถ่ายรูป
มึงเอางี้มึงเอางี้เลยเหรอ
รูปเต็มแล้วเบียร์
รูปเต็มแล้ว กูก็นึกว่ามันจะเดินออกมาจากห้องเดิมกูลืมไปว่าเมื่อกี้มันเพิ่งหลอกเสร็จ กูเอ้ยนี่ไงกูตรวจได้ Hangman ไปแล้ว
ทำไมมันน่ากลัวจังอะ ไอ้เหี้ย
กูตรวจได้ Hangman แล้วเนี่ย
ให้เขาจั่วไหมพลอย
อืมพอไม่จั่วนะ
ไม่สติผ่านแล้วสติผ่านแล้วจะเล่นต่อก็เล่นหรือจะเดาผีเลยก็ได้
กลัวปล่ะ
ก็จั่วดีครับ น่ายืนข้างเบียร์
แล้วหันหน้ามาหากูทำไมอะ
ญาติปล่อยไปว่าตัวเนี้ยเบียร์คิดว่าไง
กูว่าสปิริตว่ะ
แม่งเหมือนญาติปล่อยมากเลย
เมื่อกี้ทุกคนเห็นเขาหันมาหาเราหาพลอยปะ
เห็นดิ
เบียร์ไม่เห็นแฮะ
ผมเห็นมันหันหน้าไปทางพลอย
แต่น่าจะหันไปแหละเพราะเบียร์หันหลังอยู่
หันหน้าไปทางพลอยเพราะว่าผีหันหน้าไปทางกระจกแต่เบียร์อยู่ตรงล่าแล้วเบียร์
เบียร์เขาล่าเขาล่า
เกิดตรงเบียร์นะเกิดตรงเบียร์
ไอ้เหี้ย
ก็บอกว่าเกิดตรงเบียร์เมื่อกี้
คือเบียร์รู้แต่เบียร์ไม่รู้ว่าเกิดข้างหน้าหรือข้างหลังไง
ไซโยนารา
อ๋อ เป็นผี
อุ้ยอยากถ่ายรูปจัง เขาตายกันสวยมาก
เป็นผี เป็นผีมันดีอย่างนี้นี่เองเห็นผีสปอนด้วย
คือเบียร์จั่วได้ The Tower ไงมันก็เลยปรากฏ evidence แต่ไม่รู้ว่าเป็น evidence อะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อ
แล้วพอบอกลุงบอกว่าลูกเอมันล่าเบียร์ก็เลยไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนไม่รู้มันอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ผมก็เลยบอกเกิดเออว่ะผมน่าจะบอกเกิดข้างหลังเบียร์ข้างหลังเบียร์ดีกว่า กูเลยถือไปบอกเกิดตรงเบียร์เกิดตรงเบียร์
เออเบียร์ไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดข้างหน้าข้างหลังเพราะว่าเสียงมันใกล้ใกล้แบบติดตัวเลยอ่ะ
ผมเห็นเป็นเงาดำๆขึ้นมาข้างหลังเบียร์อ๋ออันนั้นมันหลอกอยู่อันนั้นมันหลอก
อ๋อ แสดงว่า evidence อะหลอก
อันนั้นหลอกอยู่ดิ
ใช่ The Tower อะหลอกพอหลอกปุ๊บล่าเลย
เออเยี่ยมเลย มันเป็นใครวะเบียร์
อืม เบียร์วงสปิริตอะ
เออ ค่อนข้างเหมือนค่อนข้างเหมือน
คือตัวอะไรไม่รู้แต่เบียร์วงสปิริตแล้วเพราะรู้สึกว่ามันทำทุกอย่าง แปลก
รู้สึกว่ามันหลอกพลอยผมเลยวงสปิริตด้วย
ๆตอนที่กล่องเมื่อกี้ที่เราเปิดที่เปิดไพ่อ่ะมันก็เดินเข้าไปหา เดินเข้าไปตรงกล่อง จำได้ป่ะที่พลอยมันจั่ว
ตายหมดเลย
ไม่นะ
ตายกันหมดเลยไม่เกมมันผมไปกินข้าวแล้ว
ตัวอะไรอะ
เขาเบียร์ว่าสปิริต
ผมขอเอาสปิริตไป
เออมันรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนพลอยมากเลย
ถึงจะสงสัยโมลอยก็เถอะนะ
สงสัยแม่สปิริตอะ
อ๋อมันฆ่าผมก่อนใช่ไหม
โว้ย
Welcome back.
ปล่อยว่ะ
I've got some jobs ready for you.
ไม่ใช่ เพื่อนหนู อย่าไปยัดเยียดได้ไหมเนี่ย